สวัสดีครับผมครับพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับกับ พระเครื่องนะครับ วันนี้แนะนำเหรียญ หลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ รุ่นอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทอง นะครับ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ สร้างใน วาระพระชน ครบอ่ะใช้ภาษาชาวบ้านครบ นะครับ อายุหนึ่งร้อยปีนะครับของหลวงพ่อสดนะครับ พระมงคลเทพมุนีนะครับ เอาคร่าวๆนะครับเหรียญนี้คุณสวนีนะครับผมเข้าใจว่าคุณสวนีนะครับ ได้ทำการจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าได้ขึ้นไปนมัสการนะครับหลวงพ่อนะครับ บนกุฏินะที่ ท่านได้เสียไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ด้วยบุญญาธิการของท่านหรือว่า เขาเรียกอะไรล่ะทำทำบุญร่วมหรือว่ามีบุญวาสนาถึง ก็เหมือนว่าหลวงพ่อ ได้มาหานะครับ แล้วก็ ยื่นเหรียญมาให้หยิบนะครับสาม สามเหรียญสามเนื้อนะครับ คุณสวนีก็ได้เลือก เป็นเหรียญทองนะครับ ก็เลยจัดสร้างเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองขึ้นมานะครับ ปีการสร้างก็มีอายุ อานาม ระดับหนึ่งเลยนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้ก็ ทำมาค้าขายดีนะครับ จากประสบการณ์บอกเล่านะครับ เขาบอกว่าลูกศิษย์หลวงพ่อสดนะครับ ไม่ควรพลาดเหรียญนี้ในการเก็บสะสมหรือเก็บไว้บูชานะครับ ก็ อธิษฐานจิตบูชานะครับ ตั้ง นะโมเสกก็สัมมาอรหังนะครับ อยู่เป็นนิจนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีงานมีการเข้ามาไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะครับ ดูครับ บล็อก ผมเข้าใจว่าเหรียญนี้ มีทั้งหมดสามบล็อกนะครับ อันนี้คือบล็อกบล็อกแรกนะครับ บล็อกที่สามนี้น่าจะเป็นออกหน้าหนุ่มหน่อยนะครับ หน้าหนุ่มหน้าแก่ก็ ดูตรง นะครับ หน้าผากของหลวงพ่อนะครับ ตรงเหรียญหลวงพ่อก็จะมีรอยหยัก นะครับ หน้าแรกก็ออกจะ เหมือนองค์หลวงพ่อเลยก็คือ หน้ามันมีชีวิตเลยนะครับ ลองส่องดูได้หน้ามันมีชีวิตเลยนะครับ ก็ดูแล้วเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์นี้เลี่ยมพลาสติกนะครับ ผม ทอมเมืองกาญจน์นะครับ ปีนี้ผมอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ ย่าง สามสิบสาม เนี่ย ผมห้อยเหรียญนี้มาตั้งแต่ เด็กๆเลยนะครับ เด็กๆจำได้เลยนะครับ เด็กๆผมห้อยติดตัวมานะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น องค์หลวงพ่อนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันหนุนดวงนะครับ อย่างเงี้ยครับ สวยนะเนื้อกระไหลทองนะครับ ชื่อเหรียญก็เขียนว่าอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับ ข้างล่าง ด้านซ้ายก็เป็น ชื่อของหลวงพ่อครับ พระมงคลเทพมุนีนะครับ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับ องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยราคายังไม่แรงมากด้วย นะครับ ในในตลาดพระออนไลน์นะครับ ผมเห็นเหรียญนี้เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับ ถามว่าสูงไหม มันก็ ไม่สูงมากนะ ผมมองว่าไม่ไม่ไม่สูงมาก แต่ถามว่าสูงกว่าที่เคยเล่นหาแต่ก่อนไหมก็ก็สูงกว่านะครับ เพราะเนื่องจาก ระยะเวลานะครับ การจัดสร้างที่ผ่านมาด้วย แต่ก่อนก็เห็นเหรียญละห้าร้อย หกร้อย เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับ ตามลำดับ นะครับ ก็ขึ้นมาหลักพันกว่าบาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่ความพอใจนะครับ ความพอใจในการซื้อขายของ ของคนเล่นพระแล้วคน เช่าหาพระนะครับ ก็ลองตกลงราคา กันดูนะครับ ว่าพึงพอใจและจบกันได้ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนเหรียญนี้ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์เดิมลายเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับ ราคาพูดคุยกัน นะครับ พร้อมจบนะครับ โอนปุ๊บส่งปั๊บ นะครับ รู้กันดีนะครับ พระสวยครับผม โอเคครับ คลิปนี้จากไปกับเหรียญอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับ พระมงคลเทพมุนี หรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ